เลยฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห แม่งเลยต่อยกูทีกูปิวเลย
ฮ่าฮ่าหน้าฉันแหกไปหมดแล้วโต๊ะโอ้ช่วยด้วยไอ้คอย แม่งเอ้ยมาแต่ฉันช่วยด้วย
ลุงตู่ครับช่วยลงระเบิดใส่หัวไอ้ Cameraman ทีครับเอาแล้วเทพเจ้าคอยครับลงโทษมันอย่างสถานหนักเลยนะครับผมจะจัดการไอ้ Cameraman ตัวนี้
ไม่ไม่ไม่
เฮ้เอาละนะครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Skibidi Toilet ทุยไม่ใช่นะครับนะอยู่ในเกม Teardown ไอ้บ้าเอ้ย
เออหวัดดีฉันคือ Cameraman ฮ่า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 รู้จักฉันไหม ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้แกเห็นไอ้พวก Skibidi Toilet อย่างนั้นเหรอฮะไอ้คอย
แฮ่ใช่แล้วพวกฉันเป็นคนจัดการมันเองแหละ
โอ้โหดีมากถือว่าเราเป็นพันธมิตรกันแล้วบอกเลยนะว่าพวกเราเป็นพันธมิตรกับไอ้พวกหัวลำโพงด้วยมันมีชื่อว่า Speaker Man นะฮ่าฮ่าฮ่าแต่มันไม่ได้มากับฉันแค่นั้นเอง
ใครบอกแกว่าฉันเป็นพันธมิตรกับแก
กูแกก็ต้องเป็นพันธมิตรกับฉันสิเพราะว่าแกจัดการไอ้ Skibidi Toilet ใช่ไหม
ใช่ไอ้ตรงนั้นน่ะใช่แต่ใครบอกว่าจะเป็นพันธมิตรกับแก
อ๋อหมายความว่ายังไงแกจะเป็นศัตรูกับฉันอย่างนั้นเหรอ
เออใช่
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้แกเจอตาเลเซอร์ของฉันหนึ่ง
อะไรวะ
สอง
จิบหายแล้ว
สามยืดกูลืมไปว่า Cameraman ไม่มีตาเลเซอร์นี่หว่า
ไอ้โง่เอ้ยทำได้แค่มือใช่ไหม
โอ้ใช่แล้วเออแต่ไม่ต้องห่วงมือฉันก็โหดเหมือนกันมาเลยขอแบบเบิ่มเบิ่ม
โอเคประเดิมแรกเอาอะไรดีรถโรงเรียนละกันนะครับนะ <laughs> ยังไงต้องรถโรงเรียนเท่านั้นนะครับเปิดประเดิมนี้เอาละมาพร้อมยัง
โอ้โหฉันพร้อมแล้วพร้อมปัดพร้อมชนเว้ยมาขอแบบเบิ่มเบิ่มว้า
โอ้โห อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเอ้า
โอ้เป็นไงล่ะแขนฉันเหล็กไหมล่ะ
นะครับอะไรวะเนี่ยไอ้ Skibidi มึงเอารถโรงเรียนกูคืนมานะ
โอ้จ้างให้ก็ไม่เว้ยนี่โอ้โหโยนทิ้งแม่งเลย
เอ้ารถโรงเรียนกู
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยงั้นต้องเจอรถโรงเรียนอีกรอบนึงตะกี้น่าจะผิดพลาดทางเทคนิคเอาล่ะแกเตรียมเจอดอกนี้
โอ้โหดอกไหนล่ะนี่อาจารย์อุ้ย
โอ้โหขับผ่านหน้ามานะครับนะตะกี้โอ้โหเต็มเต็ม
อ๋อตะกี้โดนเฉียวเฉียวเว้ยโดนแค่หัวของฉันไม่เป็นไรหรอกขอใหม่
ขอใหม่เหรอเอารถบัสไปละกันดิอ่ารถบัสรถบัส
มาเลยฉันจะเอาหมัดขวานี้ต่อยหน้าแกแบบเน้นๆเนื้อเนื้อเน้นๆเลยฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห แม่งเลยต่อยกูทีกูปิวเลยไอ้นี่มันสุดยอดเว้ยเฮ้ย
ฮ่าข้ามันสุดยอดอยู่แล้ว
เอาละงั้นเอารถอะไรที่แสบๆนี่ต้องเอารถที่เร็วที่สุดในโลกนะครับนะไม่ใช่คันนี้เว้ยนี่นี่ตั้งหากนี่เร็วที่สุดในโลกบอกเลยว่าเออชน Cameraman ตรงกล้องวงจรปิดหัวแกพังแน่นอนเอาละฉันขอถอยก่อนนะแป๊บหนึ่ง เอาละหนึ่งสองสาม
โอ้มาเลยฉันขอแบบเบิ่มเบิ่ม
เบิ่มเบิ่มอะไรล่ะไอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้อะไรนี้อ่ะกระจอกนี่ต่อยแม่งเลยนะครับนะ
ช่วยด้วย โอ้อะไรวะเนี่ยกระจอกชิบหายเอาล่ะงั้นรถดับเพลิงสู้เขา
ผมมาแล้วครับรถดับเพลิงจ้าโอ้โหชนขามันเลยโอ้โหชนเข้าท้องไปดิ
Cameraman นะครับนะ
โอ้โหเอวของฉันไอ้บ้าเอ้ยโอ้ชนหน้าฉันเสียไอ้บ้าไปชนเอวทำไมล่ะ
เออขอโทษทีกูขับรถกากนะอ่ะเอารถบัสอีกคันหนึ่งไปนะครับโอ้โหรถบัสบิ๊กฟุตเว้ยคราวนี้เอาละ
หนึ่งสองว้าทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
โอ้โห โอ้แม่งเอ้ยฝ่ามืออยู่ไรหรือเปล่าวะน่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฝ่ามือแคนเดอร์แมนนี่แหละ
แคนเดอร์แมนเตี่ยมนี่แกชื่อ Cameraman
โอ้นั่นแหละโอ้โอ้ใกล้เคียงกันนั่นแหละ
เอาล่ะต่อมาเอารถนี่ละกันนี่ต้องรถสปอร์ตเว้ยมันถึงเร้าใจชนทีหน้าแหกเออเป้าหมายของเรานะครับเราต้องชนตรงหน้ามันให้ได้นะครับนะถ้าชนปุ๊บมันตายปั๊บนะฮะตรงกล้องวงจรปิดบนหัวมันนะครับนะ
โอ้มาเลยจะเร็วขนาดไหนก็ไม่สามารถทำอะไรฉันได้
นี่แน่หมดสภาพเฮ้ยท่านผู้ชมผมชนไม่โดนมันเลยอ่ะเอารถพ่วงสิบล้อไปแล้วกันเอาไม่ใช่สิบล้อละยี่สิบล้อเลยนะครับนะ
อ๋อมาเลยฉันจะต่อยให้หน้าแกแหกไปเลย
นะครับนะอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ววูดมาแล้วครับโอ้ แม่งต่อยทีกูปิวเลยแม่งเอ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเอาไปเอามาตรงนี้มันแข็งนะครับงั้นต้องเจอกับ
นี่โอ้เอาดิ
รถที่ใหญ่ที่สุดเว้ยในเกมมามามาเดี๋ยวแกจะได้รู้ว่าฉันทำอะไรได้เตรียมตัวเจอรถบดขยี้สุดโหดวูดมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
บดขยี้นะนี่แน่เป็นไงล่ะเจอมือขวาฉัน
โอ้โหเละเลยหมดสภาพเลยรถผม เอาล่ะเจ็บยังไม่พอต้องเจอนี่
นี่นี่นี่คือเครื่องบินสุดเจ๋งของบินสุดเจ๋งอย่างนั้นเหรอ
ยิงตามันเออยิงตามันให้แตกยิงตามัน
โอ้นี่แน่เป็นไงล่ะหวังจะมาเป็นศัตรูกับพวก Cameraman อย่างนั้นเหรอไม่มีทางหรอก
เออจะไม่สนเว้ยขอสู้ตาย
ว้าวหน้าฉันแหกแล้ว
เอาล่ะตอนนี้นะครับภารกิจของผมเริ่มเข้าใกล้ความจริงแล้ว
อ๋อมาเลยมาเลย
ฉันจะหลบตรงนี้แก
นี่แน่โดนข้างขวากูกันนี่แน่โอ้ยัดเข้าไปเลยนะครับแล้วอ๋อ คอฉันกล้องวงจรปิดฉันเอามันออกไป ช่วยด้วย
จากนั้นก็ตามด้วยรถเลเซอร์สุดเจ๋งนี่จีได้ทุกอย่างนี่นี่อ้าวเลเซอร์คุณตกโอเคไม่เป็นไร
เอาไปอย่างนี้ก็ได้นี่เฮ้อรถเลเซอร์ไม่ต้องมีเลเซอร์ก็อะ
อะ อะไรวะเอาไหมงั้นตรงนี้มีเลเซอร์หยิบเลเซอร์มาหยิบเลเซอร์มาไม่อย่าไปตีเลเซอร์ดิมันตัดทุกอย่างอยู่เนี่ยเอาล่ะฉันได้เลเซอร์แล้วฉันจะตัดตัวแก
ดิอ๋อโอ้มันตัดตัวฉันนี่เลเซอร์นี่ตัดได้ทุกอย่างนะเว้ยดูดิ
นี่ตัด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 ทะลุไปถึงนู่นน่ะนู่นน่ะมันเจาะได้ทุกอย่างจริงๆนะเว้ยนี่นี่เจาะตัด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 ดูความโหดของมันซะก่อนเอาละตาแกแล้วนี่จีแขนมันจีมันจีจีว้าวแขนฉันไม่เป็นไรหรอกเว้ยฮ่าฮ่าฮ่านี่แขนขวาฉันก็ไม่เป็นไรด้วยจีมันจีมันจีตามันนะครับตีตาแดงๆมันนะครับนะจีมันจีจีเอาให้ตายเอาให้ตายเลยนี่นี่จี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 ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วจีแค่นี้มันยังน้อยเกินไปต้องเจอจีแบบไอรอนแมนจีโอ้โหไอรอนแมนจีเข้าไปนะครับนะจากนั้นก็ตามด้วย missile ตูมเอากูว่ามาทำไมตรงนี้วะเนี่ยเอาอะไรวะเนี่ยนะครับมาเออเอาใหม่เอาใหม่งั้นเจอดิโอ้ไม่อย่าทำฉันขอร้องล่ะฉันยกมือแล้วขอร้องล่ะไม่ไม่เว้ยฉันจะไม่ยกมือทั้งสิ้นเจอพลังสุดโหดของฉัน โอ้นี่เป็นไงล่ะอัดเข้าหน้าอ๋อ หน้าฉันแหกไปหมดแล้วนี่เออเป็นไงเฮ้อในที่สุดผมก็ทำภารกิจสำเร็จฆ่าไอ้ Cameraman นะครับนะเอาล่ะครับต่อมามีรถอะไรอีกรถถังนะครับตูมซึ่งพังได้ทุกอย่างเหมือนกัน นี่แกเจอดีซ่าแล้วแกจะได้รู้ว่ารถถังเป็นยังไงเอาล่ะเราค่อยๆค่อยๆค่อยๆขับไปนะครับหนึ่ง แล้วค่อยๆเล็งหัวมันนะครับหนึ่งสองโป้งโอ้ ตาฉันช่วยด้วยเฮ้ยนี่ยิงเข้าไปอีกนี่ยิงให้หัวมันแตกหรอไม่ฉันจะเอามือบังมือบังมือบังไม่ได้แล้วแหละนี่บังขอเอามือบังนี่ยิงเข้าไปตูมหน้าแหกเลยครับตูมหน้าแหกตูมโอ้โห เรียบร้อยนะครับนะผมทำสำเร็จนะครับผมจัดการ Cameraman ได้สำเร็จนะฮะโอ้โหตายนะครับนะเราต้องทำให้หัวมันหายไปให้ได้นะครับหรือว่าทำให้สัญญาณไฟสีแดงของมันนะครับดับนะฮะตอนนี้ก็ดับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะย้อนเวลามันกลับนะครับนะอ่าย้อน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 วืบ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 ตะกี้มันยกมือขึ้นยกมือลงนะครับนะดูดีว่าเออเศษซากใบหน้าของมันนะครับนะจะขึ้นมาหามันได้หรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับนะเอาละครับตอนนี้นะครับสิ่งของนะครับนะเริ่มขึ้นมาจากด้านล่างนะครับนะเริ่มประกอบแล้วนะครับนะปึ๊บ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 เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วดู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 มันทำมือก่อนหน้านี้นะครับดูดิดูดิของเริ่มประกอบแล้วนะครับนะอ๋อตัวฉันโอ้โหมันจุ๊บเลื่อยไปเยอะไปเลี้ยวไปแล้วโอ้โหตัวมันนะครับนะดูดิดูดินะครับนะเออกลับเข้าหน้ามันนะครับนะจุดที่พังนะครับดูดิเออโคตรเจ๋งอ่ะดูนะครับนะดูมันกลับมาประกอบนะครับนะเออกลับมาประกอบกลับมาประกอบจึ๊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 บให้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับนะดูดิดูดิปึ๊บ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 โอ้โหโอ้โหโคตรเท่นะครับนะดูกลับมาประกอบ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 นะครับนะแต่ผมบอกเลยว่ามันจะไม่มีวันนั้นโอ้มึงทำให้กูมีความหวังไอ้บ้าเอ้ย เพราะตัวละครอย่างแกต้องเจอนี่พลัง ดราก้อนบอลตู้ว้าวหัวฉัน ฉันเข้าใจแล้วทำไมไอ้ Skibidi Toilet ถึงแพ้แกเพราะว่าแกมีพลังเหนือเทพเจ้านี่เป็นไงล่ะยิงมือมันเลยตู้มเป็นไงมือมันไม่เป็นไรนะครับนะมือฉันยังได้อยู่แต่หัวฉันไปหมดแล้วนะครับตู้มนี่ยิงไปแต่ละทีบอกเลยว่าโคตรแรง เอาละครับต่อมาเอาเป็นรถบิ๊กฟุตโอ้โหเวอร์ชันล้อแบบใหญ่มาเริ่มนะครับนี่นี่นี่เหยียบรถได้ทุกคันนะครับนะเฮ้อรับประกันความโหดนี่เอาละนี่รับประกันความโหดเว้ยโอ้โหโอ้โหมันไต่ได้ทุกคันเลยนะครับนะเอาละฉันจะไต่แกด้วยรถคันนี้เออมานับสามสองหนึ่งไปแล้วไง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 โอ้เข้ามาโลฉันจะปัดด้วยนี่โอ้โหเต็มเต็มแอะหมดสภาพนะครับนะ โดนมันตบนี่เหยียบขาเหยียบขาแม่งเลยโอ้โหรถคันนี้แม่งเขากระจอกเลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะเพราะว่าล้อมันเป็นเหมือนตัวหุ้มเกราะดูดิผมชนระเบิดระเบิดยังไม่พังต่อหน้าผมเลยนะครับอะไรวะเนี่ยเออเอาเอาไอ้แม่เอ้ยตบเสือกพังซะเอารางงั้นต่อมานะครับเอาเป็นรถอีโมจิแล้วกันนี่นี่ไอ้สิบล้อมันไร้ประโยชน์นะครับนี่มันชนได้ทุกอย่างมันไม่พังนะครับนะคันนี้ผมบอกเลยนี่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 มาแล้วจ้าอีโมจิจ้านี่นี่ชนแหลก เออเอาล่ะเดี๋ยวแกจะได้รู้ไอ้ camera man ว่าฉันจะต้องชนหน้าแกให้แหกให้ได้นะครับปูดไปแล้ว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 เออจะชนอย่างอื่นดิไปแล้วไปแล้วไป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 ปูดไปแล้วนี่แน่เออเอออยู่บนหัวมันเลยนะครับจากนั้นนะครับก็โทรหาลุงตู่ลุงตู่ครับช่วยลงระเบิดใส่หัวไอ้ camera man ทีครับ
อ่าใครที่ไหนเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าทำอย่างนั้นน่ะมันไม่ดีมันไม่ดีเข้าใจไหมอย่านะหยุดหยุด
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยโอเคไม่ทำก็ไม่ทำงั้นกูโทรหาเทพเจ้าข่อยก็ได้ตุ๊ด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 อ่ะรับแล้วเทพเจ้าข่อยครับช่วยระเบิดหัวไอ้ camera man ให้ทีครับ
เฮ้ย Camera Man อย่างนั้นเหรอที่อยู่บนตัวแกใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่แล้วครับใช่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 
เออโอเคเดี๋ยวจัดให้
เสียงอะไร
Warning, Ion cannon satellite approaching.
เสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
You have twenty seconds to reach minimum
เสียงอะไร
โอ้แกจะทำอะไรฉันนะไอ้คอย
safe distance.
กูไม่รู้เทพเจ้าข่อยทำอะไรก็ไม่รู้
Fifteen,
เสียงอะไร fifteen fifteen อะไรเอาแล้วเทพเจ้าคอยครับลงโทษมันอย่างสถานหนักเลยนะครับผมจะจัดการไอ้
five, four, three, two, one,
camera man ตัวนี้
zero.
ไม่ไม่ไม่ อ้าว ว้าวหัวฉันมันเอ้ยไอ้ไฟ
เอาละครับต่อมาสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือรถบดสังหารโหดนะครับนะซึ่งคนก็รู้ดีว่ามันบดได้ทุกอย่างจริงๆดูดิบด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 นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่าแกคิดว่าสิ่งนี้จะจัดการฉันได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเอาละมาแล้ว
ฮ่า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 ทำไม่ได้หรอกเว้ยฉันไม่ให้ทำอ๋อเอาตัวตัวกูอยู่ดีนี่นี่
ขับเข้าไปถ่ายหน้ามันถ่ายหน้ามันเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออนี่ขับขึ้นไปโอ้มึงขับขึ้นไปได้ไงวะน่ะ
โอ้ยบ้าเอ้ยออกไปจากหัวกล้องกูนะเว้ยแล้วนี่มันกล้องวงจรปิดแกบังอาจมาทำอะไรตรงนี้
นะครับมากูขึ้นมาแบบงงๆเหมือนกันนะครับมาเออโอ้นะครับเอาล่ะต่อมาฉันจะลองตัดแขนแกดูนะดูซิว่าแขนแกมันแข็งขนาดไหนตัดมาตัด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 เฮ้ยตัดไม่เข้าว่ะตัดไม่เข้านะครับมาตัดไม่เข้าแขนมันเป็นเหล็กนะครับมาที่จริงไม่ใช่หรอกมันเป็นหมอนนะครับนะยิงตามดูดิยิงตามมัน
ต้องเอาออกไม่โอ้ยใครยิงตากู
ไม่มีหรอกครับพี่ไม่มีจริงๆนี่นี่นี่ป่าแม่งเลยตีตาแกใช่ไหมนี่นี่นี่ตัดข้างในเลยตัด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 นี่เป็นไงล่ะโอ้โห ตาแดงนะครับนะโบเลยนะครับไอ้กล้องวงจรปิดผมคราวนี้ต้องบึ้มด้วยพลังเซนไซย่าตูมว้าวมึงทรมานกูชัดๆกูเข้าใจแล้วว่าทำไม Skibidi Toilet ถึงตายนะครับก็เพราะว่าแม่งโหดเกินนะครับนะนี่เป็นไงล่ะเฮ้อหัวหายกันเลยทีเดียวเชียวฮะเอาละต่อมาฉันไม่เอารถชนแกแล้วก็ได้แต่ฉันขอบางอย่างได้ไหม
โอ้ว่ามาแต่อย่าเอามารถชนฉันอีกนะเว้ย
ฉันอยากให้ไดโนเสาร์เพื่อนของฉันมันลอยได้ว่ะ
โอ้อย่างนั้นเหรอนี่แน่อ้าว
แม่งตกซะก่อน
อะไรฉันจะกินแกคอยฉันจะกินแก
โอเคพูดไม่ฟังนี่ผลักแม่งล้มแม่งเลย
โอ้หัวทิ่มหัวทิ่มตายเออชนระเบิดตายเลย
เอาละไอ้ทีเล็กแกอยู่นิ่งๆนะเอาล่ะ Cameraman เมื่อไหร่ที่ฉันวางเจ้าทีเล็กแกต้องปัดมันขึ้นไปบนฟ้าเลยนะ
โอ้ได้เลย
โอเคเอาล่ะมาหนึ่งสอง
ฮึบโอ้ ช่วยด้วยไอ้คอย แม่งเอ้ยมึงผลักกูไปได้
ไปแล้วนะครับมาทะลุออกนอก map บนฟ้าเลย
อ๋อจะว่าไปเนี่ยแกไม่ต้องมาสู้กับฉันอย่างนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยเอามาอีกขอมาอีก
นี่ต่อมาเอานี่เลย
โอ้มันเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
อ๋อมันคือ ซี เจ จากเกม จี ที เอ ห้า
โอ้อะไรนะ
เอาล่ะ ซี เจ อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะคราวนี้แกใช้หมัดขวานะเออ Cameraman
โอ้ได้เลยจัดไป
เอาล่ะนะครับนะ
หนึ่งสองเอาล่ะต่อยหน้ามันเอาจะเอาจะเอากูต่อยไม่โดนมันว่ะ
มันต้องตั้งยังไงวะตั้งอย่างนี้เหรออ่ะนี่เลยนะครับอ่ะหันมานี่นะครับนะให้ไอ้ Cameraman นะครับต่อยนะครับนะเออผมโคตรรำคาญเลยนะครับไอ้ ซี เจ เนี่ยอ่ะเอาละดูเลยมันมองหน้าแต่ผมอ่ะอ่ะดูนี่
หนึ่งสองฉันจะต่อยแล้วนะหนึ่งสองฮบ นี่แน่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 มันไม่ตายว่ะไอ้คอย
เออจริงๆว่ะมันไม่ตายว่ะมันเป็นตัวที่ฆ่าไม่ตายแถมยังพูดมากอีกต่างหากนะครับนะไปไปไปมึงไปนู่นไปไป เฮ้ยเอาละต่อมาฉันขอให้นายต่อยฮักกี้วอกกี้ได้ไหม
โอ้ได้เลย
เอาล่ะฉันวางเสร็จปุ๊บนายต่อยเลยนะหนึ่ง สอง
โอ้เอาล่ะฉันต่อยแล้วนะนี่แน่โอ้แต่มืออีกด้านหนึ่งมันกลับเฉียงว่ะเออเอาใหม่เอาใหม่นี่ต่อยใหม่เออเออ
อ้าวทำยังไงโอ้ไอ้ Cameraman แกไม่โปรเลยว่ะแกก็ตีแกต่อยมันสิดิต่อยมันดิเนี่ยฉันจับมันให้นิ่งแล้วเนี่ยเนี่ยแกจะกอดมันทำเผือกอะไรไปงงนะครับนะ
อ๋อฉันไม่ได้กอดมันแต่มันน่ะกินฉันอยู่นี่แน่ออกไปจากหัวฉันนะเว้ยไอ้อาไอ้เช้าอ๋อแม่งเอ้ยติดอยู่บนหน้ากูเลยทีนี้แม่มาช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าวไอ้ห่าไอ้เช้ามันกินตับฉันช่วยด้วยเอามันออกไป
ต่อยมันออกต่อยมันเลยต่อยมันเลยออกไปเออต่อยมันออกไปเลยนะครับมาเรียบร้อย เอาละต่อมามีรถอะไรอีกที่เราจะต้องลองนะครับนี่นี่นี่ต้องเป็นรถนี่นะครับนะสามารถเออชนทุกอย่างปิวได้นี่นี่เอองั้นจะพุ่งไปชนหน้าแกให้ได้ไอ้ Cameraman ชนที่กล้องวงจรปิดกันเลยไป ยบตูมโอ้โหเรียบร้อยเออ นะครับแต่รถคันนี้ไม่มีวันพังว่ะเอาล่ะเราจะไปฐานฐานเฮ้ยถอนรากถอนโคนขามันนี่โอ้โห
ขาฉันแม่ไม้
รถนี่ทำลายได้โคตรดีนะครับดูดิดูดิดูดินี่นี่ชนขาเลยอีกคันอีกขาอีกขาอีกขาอีกข้างหนึ่งขาอีกข้างหนึ่งก็ชนไปเลยนี่เรียบร้อย แล้วจากนั้นก็ฟ้าผ่าเปี้ยงแม่มเลย
โอ้โอ้ไม่สัญญาณฉันดับแล้วโอ้โอ้ไม่นะ
เอาครับต่อมา cameraman จะมาโชว์เทพนะครับนะจะปัดอันนี้ให้ดูนะครับดูนี่อึ๊บฮึบ
นี่ต่อยไม่ได้ไม่ทันเอาแขนกูหลุดแขนกูหลุดไอ้คอยช่วยด้วย
ช่วยด้วย นี่แล้วแกก็อย่าลืมนี่ด้วยนี่นี่คือรถบัสของลอนดอนเว้ยโอ้โห
ลอนดอนเตียงนี่เอาต่อยไม่โดนด้วยโทษทีไอ้คอย
อ่าตอนนี้กูเพลงขวางมากเลยเออมาไหนก็ไม่รู้เอาล่ะงั้นก็ลูกตุ้มแล้วแหละถึงเวลาลูกตุ้มแล้วนะครับนะนี่หมุนหมุนเอาดิคราวนี้นี่เวียงเวียงเออเวียงให้ตัวเองล้มไปเลยนะครับเออมึงเวียงให้ตัวเองล้มไปเลยไม่ต้องขับแล้วปะโถไอ้รถกระจอกแกเจอพลังนี่มือพระเทพเทพเจ้าข่อยซะหน่อยเป็นไงล่ะไปหมดเลยเออเซ็งเว้ยเอาล่ะเอารถขนบรรทุกละกันขับทีไม่เคยได้เลยนะครับนะเออขับทีคว่ำทุกทีเลยนะครับโอเคหันหันหันเอาละ cameraman รับมือตรงนี้ได้ไหม
อ๋อมาเลยฉันรับได้หมดแหละ
มามา
มานี่คือประวัติศาสตร์โลกที่ cameraman จะโดนรถช
น อ่าจิบหาย ท่านผู้ชมครับที่จริงผมก็มีกล้องแบบมันนะนี่แต่เป็นกล้องแบบนี้อ่ะเจ๋งไหม
โอ้แกทำอะไรของแกน่ะ
อ๋อมันคือกล้องแคมเมล่านะพวก
โอ้ไหนทำให้ฉันดู
สินี่ผมก็มีเหมือนกันผมก็เป็นพวก cameraman เหมือนกันนี่ถ่ายรูปแชะหนึ่งแชะนี่เห็นไหมเห็นด้านบนเปล่าจะเป็นรูปมันนะครับนะอ่ะอ่ะอ่ะถ่ายอีกอ่ะจึ๊บเนี่ยเห็นไหม
เออโอ้ฉันไม่เชื่อหรอกแกสร้างภาพนี้มา
เอาได้เลยนี่ถ้าตัวแกขยับตอนนี้มันก็ขยับอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออตัวแกขยับเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแต่จะเป็นพิกเซลที่ภาพกระจอกหน่อยนะนะครับนะ
โอ้โหดูดิโอ้โหตัวตัวฉันโคตรเท่เลย
อ่ะแกอยากถ่ายหน้าแกใกล้ๆเปล่า
โอ้อยากสิอยากสิ
อ่ะเรียบร้อยแล้วหน้าแกให้ท่านผู้ชมมาดูกันนะครับว่าถ้าสมมติผมปล่อยพลังที่แรงที่สุดนะครับดูซิหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับนะ
เออตูมดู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 คุณเห็นไหมคุณเห็นไหมพิกเซลมันค่อยๆหายไปนะครับนะเป็นสีเทาเรื่อยๆดูดูดูอ๋อตาฉันดูดิโอ้โห
แหลกเลยลองเอาเป็นหลุมดำดูดเข้าไปดูนะครับนะดูซิจะเป็นยังไงเออมันจะหายหมดหรือเปล่านะครับตูมยิงเข้าไปแล้ว
อ๋อหลุมดำดูดหน้ากูเลยเหรอนะครับดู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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันดูดตามว่ะมันดูดตามว่ะท่านผู้ชมดูดินะครับเออ
หน้ามันกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับนะดูดิดูดไปเรื่อยๆดูดไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหดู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 ดป๊าบป๊าบหายไปหมดแล้ว เอานี่ไปกินซะโอ้โหตาฉันช่วยด้วย แกทำอะไรกับตาฉันฉันมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ฉันไปเกินกล้องวงจรปิดแล้วทำไมฉันไม่เห็นอะไรก็เพราะว่าตาแกโดนลาวาหลอมหน้ายังไงล่ะพัดโถนี่เจาะเข้าไปเจาะเข้าไปเออเอาล่ะยังไม่พอเว้ยนี่เนี่ยต้องตัดตรงนี้นี่เป็นไงโอ้โห เรียบร้อยเอาตัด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 อีกตัดอีกนี่ตัดอีกนะครับโอ้โหมึงจะตัดอะไรกูนักหนาวะเนี่ยถามจริงนี่ตัดอีกจึ๊บตัดผ่าตรงกลางอีกนะครับมาแล้วก็ฮึบฮึบ นี่นี่ตัดตัดตัดขามันด้วยโอ้ใจเย็นใจเย็นมึงตัดมั่วแล้วตอนนี้เอาฮ่าแม่งตัดกระทั่งขานี่ตัดกระทั่งหัวแม่โป้งมันนะครับมาตื้มนี่โอ้ไม่นะเดี๋ยวโป้งฉันหลุดออกจากตัวแล้วแม่งเอ้ยเออตัดอะไรมันอีกแล้วก็ตัดแขนมันสองข้างนะครับมาจึ๊บ นี่เรียบร้อยอ๋อแขนฉันช่วยด้วยโอ้แม่งตัดกูแขนคุณเป็นด้วนแล้วเนี่ยโอ้ไม่ จัดเข้าไปชึกเรียบร้อยนะครับโอ้แขนฉันสองข้างไม่นะ โอ้ฉันทำอะไรไปแกไม่ได้แล้วตอนนี้ช่วยด้วย
เฮ้ยท่านผู้ชมดูตัวมันดินะครับว่าหัวหายไปไหนนะครับและแขนด้วยเอาละสำหรับวันนี้นะครับนะจบกันไปที่ผมลากเครื่องบินเจ็ตแล้วกันนะครับนะซึ่งถามว่าผมลากยังไงล่ะนี่ผมเอาเชือกติดรถไว้นะครับนะแล้วผมก็จะเอาชนหน้า camera man ไปเลยนะครับนะดูที่จะเป็นยังไงนะครับดูเอาลากแกตายซะนี่มาแล้วมาแล้วเออเออโอ้โหโอ้โหไม่เครื่องบินหนักกว่ารถกูเหรอวะเนี่ยเออกูไม่มีปัญญาลากแล้วเนี่ย งั้นก็เจอกับพลังนี่ละกันพลังสายไหมนี่แน่
โอ้พลังสายไหมอะไรวะถ้าแกโดนบอกเลยว่าหน้าแกแหกเลยนี่นี่นี่ตายซะนี่เครื่องกูกระตุกเลยเครื่องกูกระตุกเลยเออเป็นไงเป็นไงเป็นไงอ๋อหน้าฉันโอ้โหมันกินทุกอย่างเลยดูดิโอ้โหโคตรเท่ดูดิดูดิตูมโอ้โห โอ้ยนะครับทุกอย่างไหมอย่างรวดเร็วนะครับดูดิว้าหน้าฉันโอ้โหแต่ยังมีความแดงอยู่ยังมีความแดงอย่างนั้นเหรอมึงเอาเครื่องบินไปกินซะโอ้มึงพูดว่าไงนะเครื่องบินนี่แน่เครื่องบินฉันปัดตกได้โอ้โหเรียบร้อยนะครับนะมันกินเครื่องบินผมไปที่เรียบร้อยแล้วครับนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเป็นเท่านี้แหละครับนะและคราวหน้าอาจจะมี Speaker Man ก็ได้นะครับรอติดตามติดชมกันต่อไปนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้พอให้แหละ bye